วงการหมอลำมีข่าวให้เรารู้สึกสะเทือนขวัญสะเทือนใจอีกแล้วเนาะพี่น้อง ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของนางเอกสาวเสียงพริ้งพราว อิงดาว ดาริกา จากหมอลำคณะเสียงวิหค ก่อนสิลงรายละเอียดการเสียชีวิตของน้องก็มาเบิ่งการแสดงบางช่วงบางตอนของน้องก่อนเด้อค่ะ
เดินทางมาจากเมืองหนาวถิ่นไฟขาวอีสานแดนไกลอำเภอวังสะพุงเด้ออายหมู่ข่อยเป็นสาวไทยเลยหมู่ข่อยเป็นสาวเมืองเลยบ่เคยนอนเว้นเด้ออายเฮ็ดให้แน่แล้วบ่นิ่งเฉยขึ้นรถออกจากเมืองเลยทำงานที่เคยไปไหลโลตรีช่วยคนก็ให้มีความหวัง ให้ทางเขาไปเป็นเศรษฐีขอเชิญท่านผู้ดวงดีไม่มาทางนี้ก็ซื้อเลยเลยเลยไม่มาทางนี้ก็ซื้อเลย
อิงดาว ดาริกา นางเอกหมอลำคณะเสียงวิหค จมน้ำเสียชีวิตเมื่อคืนนี้ที่จังหวัดอุดรธานี วันที่ 11 เมษายน 2566 ได้เกิดข่าวเศร้าการสูญเสียอิงดาว ดุจดาริกา นางเอกหมอลำเสียงวิหค เสียชีวิตในวัย 30 ปี โดยเฟซบุ๊กเพจหมอลำเสียงวิหค ได้โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความไว้อาลัยการจากไปของนางเอกสาวโดยระบุว่า ขอแสดงความเสียใจและอาลัยอย่างสุดซึ้ง ต่อการจากไปของนางเอกสาว อิงดาว ดุจดาริกา หมอลำเสียงวิหค เธอสิอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป ขณะที่เฟซบุ๊กเพจของนกพงศกรแฟนคลับ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า วันก่อนแอดมินเห็นเอื้อยอิงดาว ลงจากฮ้านเป็นเมื่อยเมื่อยเลยไปซอยพยุง ก็เลยถามเอื้อยว่าไหวบ่เอื้อย เอื้อยเลาก็ว่าไหว แต่เอื้อยเลาก็ถามกลับว่า ฮู้บ่เฮ็ดไปเพราะอิหยัง คำตอบที่ได้จากเอื้อย เป็นคำตอบที่ประทับใจและทัดใจหลายที่สุด คือเอื้อยเฮ็ดมื้อนี้เพื่ออ้ายนก เป็นคนที่คิดและทำเพื่อคนอื่นได้ขนาดนี้ ดีใจหลาย ๆ ที่มีคนแบบเอื้อยเคียงข้างอ้ายนก เสียใจหลาย ๆ ที่มื้อนี้วงได้สูญเสียบุคลากรดี ๆ อีกคนไป สุดท้ายนี้ทีมงานแอดมินเพจนกพงศกรแฟนคลับ ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของนางเอกสาวเสียงพริ้งพราวอิงดาวดาริกา อย่างสุดซึ้ง ด้านเฟซบุ๊กเพจสถานีตำรวจภูธรไชยวานได้แสดงความคิดเห็นถึงสาเหตุการเสียชีวิตว่าประสบเหตุจมน้ำเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมา นอกจากเธอสิเป็นนางเอกหมอลำแล้ว ยังทำงานด้านสาธารณสุขนำ บอสนุ ผู้จัดการวงหมอลำเสียงวิหคเล่าว่า อิงดาว ดุจดาริกาเสียชีวิตจากการตกน้ำในสระงานเลี้ยงเมื่อคืนที่บ้านของแฟนเพลงคนหนึ่งที่สนิทกันมาก โดยสระมีความลึก 2 เมตร ทราบว่าน้องว่ายน้ำบ่เป็น เหตุเกิดตอนดึกทุกคนกำลังช็อกในเหตุการณ์ก็เลยลงไปช่วยเหลือบ่ทัน ตอนนี้ศพน้องอยู่โรงพยาบาลที่อุดรธานี ครอบครัวของน้องอิงดาวกำลังมารับศพไปบำเพ็ญพิธีทางศาสนาที่จังหวัดเลย น้องมีอายุ 30 ปีพอดี ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจให้กับวงการหมอลำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เฮาก็มาเบิ่งผลงานบางช่วงบางตอนของน้องอิงดาวนะคะว่าเป็นจั่งใด
วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตา มีวาสนาโด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงินมีทอง มาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สามคน อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขา เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรัก มากมายอมให้หน้ากูงามคือดังพระเมรุ ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉาย สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรัก คนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สาม คน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายอมให้นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็น หน้า กู บ้านนอกปีนี้ มีงานวัดเหมือนปีก่อน จิตใจสะท้อนไม่มีพี่เหมือนปีเก่า งานวัดคืนนี้ น้องเดินคนเดียวเงาเงา คิดถึงเรื่องราวเก่าๆตอนเราเที่ยวงานคืนนั้น อากาศเหน็บหนาวพี่เอาเสื้อนอกคลุมให้ จับมือกุมไว้ น้องอายเขินจนใจสั่น พี่บอกรักน้องเราสองจะครองคู่กัน จะหาเงินทองมามั่นจากนั้นพี่ก็หายไป บ้านนอกวันนี้ ไม่เหมือนบ้านนอกวันนั้นน้องเดินก้มหน้า มางานไม่กล้าสบตา กับใคร เมื่อตอบคำถามว่าแฟนไปไหน หรือพี่ไปมีคนใหม่ ถึงไม่กลับมาบ้ นเก่า มาเที่ยวงานวัดหวังว่าจะมา เจอพี่ แต่ค่ำคืนนี้น้องมีแต่ความมองเศร้า เหินจากเมืองหลวงมาร่วมงานบุญบ้านเราบอกพี่พี่ไม่เหมือนเก่าเราไป รักษา เมืองกรุง
เพราะอยู่คนเดียวรู้สึกเหงา หรือเพราะว่าเธอมีเขาจึงทำให้เป็นแบบนี้ ฉันแค่คิดไปเองไม่ได้ว้าเหวจริงๆไหมคนดี ก็เราไม่ได้เป็นอะไรกันนี่ ฉันและเธอ นี่คือศิลปินเอกสาวอิงดาวดาวิกา